ไปกราบถวายบังคมพระบรมศพยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดทางจังหวัดพะเยามีการจัดพิธีปล่อยแถวขบวนรถประชาชนและเจ้าหน้าที่ เดินทางเข้าเฝ้าถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นรอบที่สามค่ะ ที่เทศบาลตำบลแม่กาจังหวัดพะเยาได้จัดพิธีปล่อยแถวขบวนรถประชาชนและเจ้าหน้าที่ เพื่อเดินทางเข้าเฝ้าถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีนายภูธนชมพูมิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธี มีประชาชนจากสองอำเภอเข้าร่วมเดินทาง คืออำเภอเชียงคำและอำเภอภูซาง รวมจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ คน เป็นการปล่อยแถวขบวนรถชุดที่สาม เพื่ออำนวยความสะดวกและจัดระเบียบการเดินทางของประชาชนและเจ้าหน้าที่
บรรยากาศภายในพิธีเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยและเต็มไปด้วยความอาลัย สะท้อนถึงความจงรักภักดีและความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพสกนิกรชาวจังหวัดพะเยาที่มีต่อสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างหาที่สุดมิได้ครับ กิจกรรมการเข้าเฝ้าพระบรมศพนะครับก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องที่จังหวัดของท่านสามารถจะเข้าไปติดต่อนะครับกับที่อำเภอหรือว่าที่ศาลากลางได้ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมีรอบในการเดินทางเมื่อไหร่บ้างหรือว่าสามารถเดินทางไปด้วยตนเองที่กรุงเทพมหานครก็ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม